สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนถ่านกล่องชาร์จไมค์ของ saramonic ตัวนี้นะครับเราใช้ไปนานๆนะครับตอนหลังเนี่ยเวลาเราไปเสียบสายชาร์จนะครับปกติมันคล้ายๆเป็น power bank มันต้องมีไฟอยู่ในตัวนะครับตอนนี้ถ้าดึงสายออกไฟก็ดับเลยคือมันไม่สามารถเก็บไฟอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยนะครับ เราก็มาดูด้านหลังนะครับนี่ตัวนี้ มันจะปิดจุกอยู่จริงๆตัวนี้มันเป็นน็อตนะครับ เราก็มาทำการแงะใช้ไขควงแบนนะครับ ค่อยๆงัดนะครับมันเป็นกาวสองหน้านะครับนี่แค่นี้เป็นกาวสองหน้าถ้างัดดีๆนะครับเก็บไว้ใช้ตอนหลังได้ ค่อยๆงัดนะ ปึ๊บ ยังเหนียวอยู่นะครับเก็บไว้ใช้ตอนหลัง ข้างในเราจะเห็นรูน็อตนะครับจะเป็นน็อตอยู่ เดี๋ยวก็มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตัวนี้เป็นขอบเราหาพวกพลาสติกนะครับ ใช้แผ่นนี้ปึ๊บ เนี่ยนะครับ แซะเข้าไป ให้รอบเลยนะครับ สองฝั่งเลย ฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ยกค่อยๆยกนะครับอย่าดึงแรงนะนี่มันจะมีสาย นี่สายชาร์จเรา ฐานชาร์จนะครับ นี่ตัวนี้ ฐานเดิมนะครับ เอาวางสายขาดนะครับ ผมให้ดูใกล้ๆนะ นี่ฐานเดิมเห็นไหมครับ80 40 69 80นี่คือความหนานะครับความหนา40นี่ความกว้าง40มิล69ยาวจากนี้ แต่ตอนนี้ผมไปหามาฐานมันไม่มีตรงรุ่นนะครับ ผมอาจจะเอาใหญ่หน่อยตัวนี้ 3,000 นะครับ 3,000 มิลลิแอม ผมได้มานะครับมันก็อาจจะใหญ่กว่านิดนึง มาดูกันว่าจะใส่ได้ไหมนะครับเพราะมันคนละเบอร์นะครับอันนี้80 45 70อันนี้เห็นนะอันนี้40อันนี้45อันนี้69อันนี้70แต่รุ่นนี้ดีอย่างตรงที่มัน 4,200 มิลลิแอมเลยนะครับถือว่าถ้าเปลี่ยนตัวนี้ความจุก็จะเยอะกว่าเก่า ตอนนี้จะมาดูกันว่ามันจะลงบล็อกได้ไหมนะครับแต่เราก็มาติดกาวสองหน้าเพื่อให้ลงบล็อก แต่ความหนาแบบนี้ที่ผมบอก80นะครับนี่ตัวนี้8มิล ถือหนาเท่ากัน โอเคเราก็จะมาค่อยๆงัดนะครับ ค่อยๆงัดขึ้นได้เลย เดี๋ยวมาปลดสายก่อนก็ได้หาบัตรกีนะครับบัตรกีปลดสาย แต่ถ้าใครไม่มีบัตรกีนะครับผมจะแนะนำตัดสายเลย ตัดสายแล้วเราก็มาต่อนะครับแล้วก็หาเทปพันหรือพวกท่อขดนะครับท่อขดใส่ก็ได้ ถ้าใครอยากตัดสายนะครับถ้าใครไม่ตัดสายนะครับถ้าใครจะบัตรกีนะแต่ถ้าใครไม่มีบัตรกีตัดตรงกลางสายตรงนี้ แล้วก็ปอกสายแล้วก็จ้ำแล้วก็หาเทปมาพันนะครับใช้ได้เหมือนกัน เพราะบางคนจะบอกไม่มีบัตรกีทำไม่ได้ตัดเลยตัดตรงนี้เลยนะครับ เราจะปลดง่ายๆนะครับเราเอาตะกั่วล่อมันนะ มันก็จะปลดง่ายแล้วถ้าเอาตะกั่วล่อมัน อันนี้นะจี้ต้องนานไม่หลุดเอาตะกั่วล่อมันนิดนึงปึ๊บ อันนี้ปลดง่าย นี่ ระวังมันช็อตกันนะครับตรงนี้ หาก็เทปมาแปะไว้เลย อันนี้แยกนะ ปลอดภัยกว่าบางทีเราไปงงไปงัดนะครับ แต่ผมดูด้วยตาเปล่าใกล้เคียงกันมากนะครับใกล้เคียงกันมาก แล้วก็งัด ลองแงะดูก่อนนะครับ ลองแผ่นนี้ก่อน สอดเข้าไปสอดเข้าไปตรงนี้มันจะแข็งนิดนึง มาดูกันว่ามันจะงัดขึ้นไหมนะ โอเคงัดขึ้นซะง่ายๆนะนี่เป็นกาวสองหน้า ปึ๊บดูโอ้เท่ากันเป๊ะ แต่รหัสมันต่างกันนิดนึง เท่ากันเลย ให้ดูรหัสเก่ากับรหัสใหม่นะครับ นี่ตัวเก่า804069ตัวใหม่804570อันนี้เขียน 3,000 อันนี้เขียน 4,200 มาดูนะครับ ถ้าใครจะเอาแบตเพิ่มนะครับ เราสามารถตัดบล็อกตัวนี้ออกได้ ตัดบล็อก นะครับ แต่อย่าให้เลยข้างบนนะอย่าให้เลยข้างบนขึ้นไปเยอะนะครับเลยออกมานี้ได้เลยออกมาทางนี้ได้ ดูบล็อก โอ้โหพอดีเป๊ะ พอดีเลยนะครับได้อยู่นะ แต่ผมอาจจะต้องหันด้านนี้ลง เพราะสายมันออกฝั่งนี้นะครับสายออกคนละฝั่งกัน เขาตัดบล็อกฝั่งนี้มา เราต้องหันฝั่งนี้ลง นี่พอดีบล็อกเลย พอดีเป๊ะ ถ้าใครจะซื้อนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ หรือกดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะมันก็จะขึ้นลิงก์มา มานะครับเรามาใส่กัน แต่ด้านหลังผมจะเขียนรหัสเก่าไว้นะครับ เวลาเรามาเปลี่ยนครั้งต่อไปเราได้จำได้นะ จะเอาเน้นให้มันใกล้เคียงกับฐานแท้ที่สุด ปึ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนี่กาวสองหน้าผมติดมาแล้ว ผมใช้พวกกาวติดหน้าจอนะครับ บางๆตัวนี้บางเฉียบเล็กๆบางๆนะครับเหนียว กาวติดหน้าจอมือถือนะครับกดนี่พอดีเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเชื่อม ตามเดิม ตรงไหน ปึ๊บโอเคได้อยู่มันนี้ก็อยู่อย่างนี้มา เชื่อมกัน โอเคเราก็ดูให้แน่นนะ ปึ๊บ แน่นดีนะครับถ้าแน่นดีแล้วเราก็ใส่คืนได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวไฟมาแล้ว จากตอนแรกไม่มีไฟเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยมาชาร์จให้เต็มนะ แล้วก็ใส่คืน จัดสายนะครับจัดสายที่อยู่ตำแหน่งเดิมนะใกล้เคียงกับเดิมที่สุดนะ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ดูให้ดี ส่งสายให้ลง ด้านหลัง ปึ๊บนี่ลงเสร็จแล้วกด ไล่กดนี่นะขึ้นมา3ดวง อันนี้ชาร์จให้ตายอันนี้มาหลายปีแล้วใช้มาหลายปีนะครับอันนี้ชาร์จให้ตายก็ไม่เข้านะครับ กด เมื่อสนิทแล้วนะครับ สนิทมาไขน็อตให้แน่นเป็นอันเสร็จนะครับไม่ยุ่งยากเลย เปลี่ยนถ่านในตัวชาร์จนะครับกล่องชาร์จนะ แน่นแล้วนะครับ กับไอ้ตัวนี้ มันจะมีกาวสองหน้าอยู่มันติดที่เข้าที่เดิม ตัวรองนะครับนี่ ตัวการกระแทกเราปึ๊บติด กาวยังเหนียวอยู่นะครับ เป็นอันเต็ดเนี่ยนะ ง่ายๆปึ๊บ ลองดูชาร์จตัวหนึ่ง ปึ๊บนี่กลับมาใช้เนี่ยกลับมาใช้ได้นะครับเป็น power bank ในตัวแล้วตอนแรกเป็นแค่เหมือนที่ชาร์จอย่างเดียวมาวางชาร์จอย่างเดียวเก็บไฟไม่อยู่นะครับเปลี่ยนถ่านเองง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากเลยสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ